สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงนะคะ ประจำวันสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีนะคะ ที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นะคะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ อย่าอินอย่า งมงายจนเกินไปนะคะนะเรียกว่าต้องใช้ทั้งในเรื่องของเหตุและผลด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามานะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 ธันวาคมนี้นะคะ ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ มาดูนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่5เหรียญเลยนะคะ วันนี้อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าเหนื่อยนะคะ อ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะนะ รู้สึกจะไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงสักเท่าไหร่นะคะ ในวันนี้5ถ้วยนะคะนะ เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคุ้นคิดนะคะนะ หรือใครบางคนอาจจะกำลังคิดถึงหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมากำลังคิดทบทวนนะคะ ถึงอดีตนะคะนะ ถึงบางสิ่งบางอย่างอยู่นั่นเองนะคะ The Sun นะคะนะ ก็เรียกว่า อย่ามัวจมปักอยู่กับอดีตนะคะ อย่ามัวจมปักอยู่กับความทุกข์นะคะ อย่ามัวย่ำนะคะ เดินอยู่ที่เดิมนะคะ เราต้องเดินออกมานะคะ เราต้องกล้าที่จะก้าวออกมาตรงจุดนั้นด้วยนะคะ แล้วจะมีสิ่งที่ดีๆรอคอยเราอยู่นะคะนะ เรียกว่าถ้าเรามัวแต่รอคอยจังหวะ รอคอยเวลารอคอยโอกาส มันไม่มีเข้ามาแน่นอนนะคะนะ ถ้าเราไม่รู้จักขวนขวายนะคะนะ หรือว่าสร้างนะคะ ด้วยลำแข้งลำขาของตัวเราเองนะคะ ก็เรียกว่าหน้าที่การงานวันนี้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะคะนะ สร้างความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนะคะนะ เปิดรับโอกาสนะคะ เปิดรับสิ่งดีๆ ที่จะมีเข้ามานะคะนะ ต้องคิดใหม่นะคะนะ คิดบวกนะคะนะ คิดแล้วคิดให้เขาเรียกว่าอะไร ฝันให้ไกลไปให้ถึงนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะ ก็เรียกว่าอยู่ในสภาวะที่เหนื่อยๆเบื่อเบื่อเซ็งๆ อยากหยุดอยากลาพักร้อนนะคะ อยากลาพักผ่อนนะ อยากเดินทางไปท่องเที่ยว อยากไปตากอากาศนะ ในช่วงนี้ แต่สภาวะการเงินรู้สึกว่าจะร่อยหรอนะคะนะ การเงินก็อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังกันเลยทีเดียวนะคะ ค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆ ค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากนะคะ แต่มีไพ่เดอะซันนะคะ หมอฟ้ายังมองว่าโดยภาพรวมของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ยังมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ยังมีโอกาสนะคะ มีโชคเข้ามาช่วยนะคะนะ เรียกว่าสิ่งที่รอคอยนะคะสิ่งที่คิดและหวังเอาไว้มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะถ้าใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะคนเกิดวันอาทิตย์มีโชคกับเด็กกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะหรือบุตรบริวารลูกหลานภายในบ้านจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะนะเด็กในที่นี้ถ้าถามว่าโชคลาภก็อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของกุมาร เรียกว่าไอ้ไข่ไอ้ส้มฉุนอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนเกิดวันอาทิตย์เหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆนะช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยใจกับคู่ครองคนรักนะคะหรือใครบางคนก็คิดถึงอดีตที่ผ่านมานะคะคิดถึงวันเวลาเก่าๆคิดถึงคนรักเก่านะคะนะในช่วงนี้นะคะ แต่ถามว่าอยู่ในสภาวะเลิกราหย่าร้างกันไหมคนเกิดวันอาทิตย์ถ้ามีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะก็เรียกว่ายังเป็นความรักที่คาราคาซังกันอยู่นะคะยังไม่อยู่ในสภาวะเลิกราหย่าร้างนะคะนะแต่ถ้าเป็นคนโสดก็เรียกว่ายังรอคอยความรักครั้งเก่าอยู่นะคะนะ หรืออาจจะมีความหวังว่าคนรักเก่ามีโอกาสที่จะกลับมานะคะนะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันอาทิตย์นะคะวันนี้นะคะก็เรียกว่า อยู่ในสภาวะอ่อนล้าอ่อนแรงนะคะนะไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงนะคะปวดบ่าปวดไหล่จะมีปัญหาในเรื่องของสายตานะคะเพราะว่าบางคนก็เรียกว่าอยู่หน้าจอคอมนะคะนะอยู่หน้าจอโทรศัพท์มือถือมากจนเกินไปนะคะทำงานค่อนข้างจะเยอะนะคะเรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์บางคนมีงานเยอะก็เยอะเลยนะบางคนแย่ก็แย่เลยเหมือนกันนะคะวันนี้นะ รวมถึงคนเกิดวันอาทิตย์จะมีปัญหาในเรื่องของกระดูกเข่าข้อช่องปากช่องฟันด้วยนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไปงานอาวมงคลนะคะหรือคนในครอบครัวนะคะอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นได้นะคะหรือตัวเราเองนะคะนะอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อนะคะหรือนอนพักรักษาตัวได้นะคะช่วงนี้ระวังข้อเท้าข้อเข่าด้วยนะคะนะอาจจะเกิดการพลิกแพลงเคล็ดขัดยอกนะคะนะรวมถึงอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะคะคนเกิดวันอาทิตย์มีโชคกับเด็กนะคะวันนี้นะคะคนเกิดวันอาทิตย์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับคนยากไร้นะคะนะทำบุญกับ คนที่เขาไม่มีตังค์จะกินข้าวนะคะนะทำบุญโดยการบริจาคมูลนิธิก็ได้นะคะนะหรือทำบุญเกี่ยวข้องกับ คนพิการนะคะนะ เรียกว่าเด็กกำพร้านะคะก็จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะในวันนี้นะคะแนะนำให้ทำบุญนะคะแล้วจะมีโชคนะคะโชคลาภของคนเกิดวันอาทิตย์มีกับเด็กนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ1 2 3มาดูนะคะคนเกิดวันจันทร์นะ คนเกิดวันจันทร์เชอริออตนะคะก็เรียกว่าจะมีดวงของการเดินทางนะคะนะเดินทางต่างชาติต่างประเทศนะคะนะมีโอกาสที่จะได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะจะเกี่ยวข้องในเรื่องของภาษานะคะเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการด้วยนะคะนะ หรือใครบางคนช่วงนี้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นการบุกเบิกนะคะอาจจะต้องเหนื่อยสักนิดนึงนะคะ6ดาบมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะนะในช่วงนี้ เด็กถือไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะหรือหน้าที่การงานบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องอยู่ในช่วงของการรอคอยนั่นเองนะคะแต่ก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะเดอะฟูนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะนะไปเที่ยวทะเลนะคะนะไปเที่ยวน้ำตกนะคะไปภูเขานะคะนะก็เรียกว่าเดอะฟูนะคะก็เรียกว่าบางคนเดินทางไปทำงานด้วยนะคะเดินทางไปพักผ่อนตากอากาศก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือใครบางคนนะคะอาจจะอยู่ในสภาวะลาหยุดลาพักร้อนนะคะลาพักผ่อนก็ได้ด้วยนะคะหรือบางคนนะคะอยู่ในสภาวะของการตกงานว่างงานแต่ก็จะมีรายได้จากทางด้านอื่นเข้ามานะคะเรียกว่าเขามีอาชีพเสริมอยู่นั่นเองนะคะก็เรียกว่าหน้าที่การงานวันนี้นะคะเรียกว่าชิลๆสบายๆไปได้เรื่อยๆนะคะไม่ต้องเคร่งเครียดอะไรมากมายนะคะทำหน้าที่ของตัวเราเองให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะคะ รวมถึงนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะเรียกว่ากินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะ ใครบางคนมีความรู้สึกว่าอยากจะได้ในเรื่องของรถยนต์ยานพาหนะนะคะหรืออาจจะอยากจะได้ในเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยด้วยนะคะนะต่อเติมกิจการร้านค้าก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะคะการเงินไม่ถือว่าติดขัดนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่าเหนื่อยๆนะคะกับความรักนะคะใครบางคนรู้สึกเบื่อเซ็งนะคะนะอยากหันหลังให้กับความรักนะคะ <coughs> รวมถึงอาจจะมีปัญหานะคะขัดแย้งกันนะคะมีเรื่องไม่เข้าใจกันอยู่บ้างนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวนะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะก็เรียกว่าเป็นคนที่รักอิสระนะ ไม่ชอบการผูกมัดนะคะนะแต่ถ้าถามว่ามีโอกาสที่จะพบรักไหมมีโอกาสที่จะพบรักได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนได้คู่ต่างชาติต่างประเทศด้วยนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันจันทร์นะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของข้อเท้าข้อเข่าด้วยนะคะคนเกิดวันจันทร์เป็นคนที่เรียกว่าไม่ค่อยจะระมัดระวังนะคะนะเพราะว่าได้ไพ่เดอะฟูนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของข้อเท้าข้อเข่าอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะนะการเจ็บตามเนื้อตามตัวเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกนะคะการเป็นภูมิแพ้นะคะเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายด้วยนะคะวันนี้ก็เรียกว่าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะโชคลาภลอยแบบฟุกๆมีนะคะลองดูนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะตัวเลขเรียงๆตัวเลขเบิ้ลๆนะคะจะให้โชคได้นะคะในวันนี้นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ1 2 3มาดูนะคะคนเกิดวันอังคารคนเกิดวันอังคารราชินีถ้วยนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันอังคารนะคะกินทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะราชินีถ้วยก็เรียกว่าได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีเอาใจใส่ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะรวมถึงคนเกิดวันอังคารวันนี้นะคะเรียกว่ามีความรอบคอบมากขึ้นนะ เรียกว่ามีความพินิจพิจารณานะคะกับหลายสิ่งหลายอย่างมากขึ้นนั่นเองนะคะ Temperance นะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะมีดวงของการเดินทางนะคะจะมีในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารเข้ามานะคะนะ Temperance ก็เรียกว่าจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือว่าการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะนะโยกย้ายที่ทำงานโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยได้หมดนะคะนะแต่ก็เรียกว่าปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นนะคะนะสองเหรียญนะคะใครบางคนก็มีความกังวลสับสนว้าวุ่นใจในเรื่องของหน้าที่การงานในช่วงนี้นั่นเองนะคะนะ หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดแล้วก็หวังเอาไว้นะคะนะเรียกว่าใครบางคนนะคะคาดหวังบางสิ่งบางอย่างค่อนข้างจะสูงนะคะนะมีโอกาสที่จะผิดหวังนะคะนะเรียกว่า หน้าที่การงานนะคะถ้ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะตัวเราเองต้องรู้จักที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะคะเปลี่ยนเขาไม่ได้เปลี่ยนที่ตัวเราค่ะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะอยู่ในสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังกันเลยทีเดียวนะคะเข่าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะบางคนมีเหตุให้ต้องติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตทำสินเชื่อนะคะนะหรืออาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาใช้นะคะในช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าการเงินค่อนข้างจะหมุนนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนเกิดวันอังคารนะวันนี้อาจจะมีในเรื่องของอาการงอนนะคะอาการขี้งอนขี้น้อยขี้น้อยใจนะบางคนก็เรียกว่า ค่อนข้างจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจู้จี้จุกจิกอ่ะขี้บ่นนะคะนะทำให้ ความรักมันลุ่มลุ่มดอนดอนนะอยู่ในสภาวะที่แบบเอ๊ะคนที่ฉันอยู่ด้วยเขารักฉันไหมคนที่ฉันอยู่ด้วยเขาใช่คู่ฉันไหมนะคะนะคนวันอังคารมักจะคิดแบบนี้นะคะไม่ค่อยมั่นใจในคู่ครองคนรักสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะคนโสดก็เรียกว่าเลือกมากเลือกเยอะนะคะนะหาคู่รักหาคนถูกใจยากนะคะนะ บางคนก็เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจนะขี้เหวี่ยงขี้วีนนะคะนะ รวมถึงถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินการทานด้วยนะคะท้องร่วงท้องเสียกรดไหลย้อนโรคกระเพาะนะคะนะปวดท้องปวดประจำเดือนนะคะไตกระเพาะปัสสาวะนะคะอาการวิงเวียนศีรษะหรืออาจจะเสียการทรงตัวนิดนึงนะคะนะรวมถึงวันนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะนะ เรียกว่า มันจะเกี่ยวข้องในเรื่องของระบบน้ำในร่างกายนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นให้ทานน้ำเยอะๆอย่าอั้นฉี่อั้นเยี่ยวนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะถ้ามีในเรื่องของตัวเลขนะคะนะอย่าลืมบวก1ลบ1นะคะนะถามว่ามีโชคไหมมีโชคอยู่เหมือนกันแต่มีโชคไม่เยอะนะคะนะ จบลงแล้วนะคะคนเกิดวันอังคารต่อไปนะคะคนเกิดวันพุธนะคะ1 2 3มาดูนะคะคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธราชินีเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะนะการค้าการขายหมอฟ้ายังมองว่ายังมีกำไรเข้ามานะคะราชินีเหรียญเงินเข้ามาก้อนใหญ่แต่ก็ออกไปก้อนใหญ่เหมือนกันนะคะคนเกิดวันพุธนะแปดถ้วยนะคะนะคนเกิดวันพุธมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะเดินทางยามกลางค่ำกลางคืนนะคะนะหรือเดินทางแต่เช้ามืดนะคะนะหรือใครบางคนช่วงนี้แปดถ้วยนะอาจจะทำงานกลางคืนนะคะนะทำงานกันแบบดึกดึกดื่นดื่นทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำนะคะนะแปดถ้วยอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบค้าขายช่วงค่ำๆนะคะช่วงแต่เช้ามืดนะคะนะให้มากขึ้นนั่นเองนะคะรวมถึง8ถ้วยนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าเหนื่อยๆกับงานกันเลยทีเดียวนะคะรวมถึงใครบางคนก็เรียกว่านอนดึกๆดื่นๆด้วยนะคะนะต้องเคลียร์งานต้องสะสางงานต้องดูหนังสือหนังหาต้องมีในเรื่องของตำรับตำราสิ่งต่างๆนะคะราชินีพระจันทร์มีไอเดียมีโปรเจกต์มีความคิดสร้างสรรค์นะคะมีการวางแผนงานการวางโครงการนะคะการมีไอเดียอะไรใหม่ๆด้วยนะคะในช่วงนี้ราชินีพระจันทร์ขึ้นมาก็เรียกว่าคนเกิดวันพุธนะคะเส้นลางสังหรณ์แม่นยำนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ ถ้า รวมถึงนะคะคนเกิดวันพุธนะคะได้อัศวินถ้วยนะคะก็เรียกว่าได้กัลยาณมิตรที่ดีนะคะนะได้เพื่อนที่ดีนะคะได้คู่หูได้ที่ปรึกษาที่ดีเข้ามานะคะในช่วงนี้นะคะรวมถึงดวงนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูนะคะคนเกิดวันพุธถ้าในเรื่องของการเงินก็เรียกว่าใช้เงินเก่งนะคะนะเป็นคนใจใหญ่ใจกว้างนะคะนะเรียกว่าได้เข้ามาก้อนใหญ่ก็หมดไปก้อนใหญ่เหมือนกันโชคลาภลอยมีนะคะคนเกิดวันพุธลองดูนะคะตัวเล็กจากความฝันนะคะแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะมักจะหมดไปกับความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะนะการทำศัลยกรรมนะคะนะฉีดโบท็อกซ์ทำตาทำจมูกทำนมนะคะนะทำเล็บนะคะสะใดได้หมดนะคะเกี่ยวข้องกับความงามนะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่าคนเกิดวันพุธนะจะเดินทางไปติดต่อเจรจาหรือเดินทางไปทำอะไรก็ตามแต่นะคะถ้าออกนอกบ้านนะวันนี้ให้แต่งตัวให้สวยให้ดูดีเข้าไว้นะคะนะแล้วจะมีเสน่ห์นะคะนะเรียกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนโงเ่เฮงให้กับตัวเองเสริมโงเ่เฮงให้กับตัวเองนั่นเองนะคะนะจะไปติดต่อเจรจากับใครก็ให้รู้จักพูดจานะคะนะ อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะนะเข้าไว้นะคะ แล้วการติดต่อเจรจาสิ่งต่างๆจะเป็นไปในทิศทางที่เราต้องการค่ะเรียกว่าเราสามารถที่จะเป็นผู้คุมเกมได้นั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนที่มีคู่ก่อนนะ คนที่มีคู่นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้านะคะการมีกิ๊กการมีคนแอบคุยนะคะหรือใครบางคนมีความรักที่เป็นความลับด้วยนะคะนะรวมถึงคนโสดนะคะนะก็เรียกว่าใครบางคนยังรอคอยความรักครั้งเก่าอยู่เลยนะ ยังมีความหวังว่าความรักครั้งเก่ายังมีโอกาสที่จะกลับมาหรือนะคะคนเกิดวันพุธเรียกว่ายังเป็นห่วงเป็นใยนะคะนะความรักเก่าคนเก่านะคะถามว่ามีความรักใหม่ดีๆเข้ามาไหมก็มีนะคะอัศวินถ้วยนะ ก็เรียกว่ามีความรักที่ดีเข้ามาเหมือนกันนะคะนะแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกทางไหนนะคะคนเกิดวันพุธเป็นคนที่เรียกว่า สับสนลังเลกับตัวเองนะบางครั้งก็ไม่ค่อยมั่นใจในความคิดของตัวเองนะคะเป็นคนที่เรียกว่าขี้น้อยขี้น้อยใจด้วยนะคิดจุกคิดจิกคิดเล็กคิดน้อยนะคะคิดไปเรื่อยเปื่อยเหมือนกันนะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันพุธต้องระมัดระวังในเรื่องของความดันไมเกรนอาการวิงเวียนศีรษะนะคะไตกระเพาะปัสสาวะนะคะก็เรียกว่าดูแลสุขภาพด้วยนะคะบางครั้งนอนหลับพักผ่อนไม่ค่อยจะเพียงพอนะคะนะนอนดึกๆดื่นๆหรืออาจจะนอนแบบไม่เต็มตื่นนะคะนะในช่วงนี้ใครบางคนอาจจะนอนดึกตื่นแต่เช้ามืดนะคะนะทำให้อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าร่างกายอ่อนล้าอ่อนเพลียนั่นเองนะคะคนเกิดวันพุธโชคลาภมีนะคะลองดูนะคะตัวเล็กจากความฝันจะให้โชคนะคะถ้าใครนอนไม่หลับนะคะคนเกิดวันพุธแนะนำให้สวดมนต์ก่อนนอนนะคะนะ หรือตอนเช้ามืดก็ได้นะคะจะเป็นผลดีกับตัวเรานะคะคนเกิดวันพุธต่อไปนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะ1 2 3มาดูนะคะคนเกิดวันพฤหัส1ถ้วยนะคะคนเกิดวันพฤหัสอาหารขนมนมเนยนะคะนะอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะวันนี้นะคะ1ถ้วยเข้ามานะคะมีโอกาสดีๆนะคะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นะคะนะเรียกว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนั่นเองจะได้รับข่าวดีนะคะสี่ไม้เท้านะคะก็เรียกว่าหน้าที่การงานยังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะหรือใครบางคนนะคะช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการประกอบธุรกิจนะคะกับคนรักกับคนในครอบครัวนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการค้าขายนะคะหน้าบ้านนะคะนะ เปิดกิจการเล็กๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะจะเกี่ยวข้องในเรื่องของอาหารน้ำขนมนมเนยนะคะเรียกว่าถูกโฉลกนะคะกับคนเกิดวันพฤหัสนะคะไพ่ถ้วยนะคะก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของงานโรงแรมงานบริการนะคะงานดูแลนะคะนะ สามถ้วยนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของงานเลี้ยงงานปาร์ตี้งานสังสรรค์นะคะนะงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่นะคะงานแต่งงานก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเรียกว่าช่วงนี้นะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีนะคะนะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีดวงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะนะถ้าในเรื่องของการเงินก็เรียกว่าไม่ติดขัดนะคะแต่ภาษีสังคมเยอะนะคะวันนี้คนเกิดวันพฤหัสนะคะนะเรียกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆด้วยนะคะนะให้มีความรอบคอบนิดนึงนะคะคนเกิดวันพฤหัสเป็นคนใจใหญ่ใจกว้างนะรักพวกพ้องนะคะ รักพี่น้องเป็นห่วงเป็นใยคนนั้นคนนี้นะคะนะ รวมถึงคนเกิดวันพฤหัสนะคะก็เรียกว่า ดวงมีคนคอยอุปถัมภ์นะคะในเรื่องของการเงินด้วยนะคะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการเงินถ้าในเรื่องของความรักคนเกิดวันพฤหัสนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ3ถ้วย1ถ้วยนะคะมีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะนะจะมีในเรื่องของงานเฉลิมฉลองการสละโสดนะคะถ้าคนโสดก็เรียกว่าจะมีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะนะแต่ถ้าใครที่ยังไม่พร้อมนะคะก็ควรจะมีในเรื่องของการคุมกำเนิดด้วยก็แล้วกันนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสจะมีความรักที่ดีเข้ามานะคะ รวมถึงได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีนะคะเอาใจใส่ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะครอบครัวสุขสันต์กันเลยทีเดียวนะคะวันนี้มีโอกาสที่จะได้พาคู่ครองคนรักนะคะไปทานข้าวนอกบ้านนะคะนะหรืออาจจะมีงานปาร์ตี้เล็กๆภายในครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันพฤหัสช่วงนี้ระวังในเรื่องของน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะเพราะเรียกว่ากินเก่งทานเก่งนะคะนะมีเกณฑ์ว่าเรียกว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะถามว่าคนเกิดวันพฤหัสโชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะ2 3มาดูนะคะคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์1ดาบนะคะนะเรียกว่างานหนักงานเหนื่อยงานเยอะนะคะนะต้องอดทนต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันกันต่อไปนะคะแล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะในวันนี้เดอะมูนนะคะนอนไม่ค่อยจะหลับนอนดึกๆดื่นๆนะคะทำงานหามรุ่งหามค่ำนะคะรวมถึงช่วงนี้อาจจะต้องมีในเรื่องของการใช้จิตวิญญาณนะคะนะใช้ในเรื่องของสตินะคะนะควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยนะคะเพราะว่า The Moon ขึ้นมาสัปดาห์นี้คนเกิดวันศุกร์รู้สึกไพ่ The Moon จะตามนะ มีไพ่ The Moon ตามตลอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะถ้าในด้านที่ดี The Moon ก็บ่งบอกในเรื่องของการเขียนนวนิยายนะคะนะหรืออาจจะต้องมีในเรื่องของการใช้สมาธินะคะในช่วงนี้นะคะจะทำอะไรหรือว่าจะตัดสินใจอะไรนะคะ6ถ้วยนะคะนะก็เรียกว่าถ้ามีปัญหาทะเลาะกับใครโกรธเคืองกับใครอยู่มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะ6ถ้วยเรียกว่าดวงยังต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะกับเพื่อนร่วมงานนะคะรวมถึงวันนี้นะคะคนเกิดวันศุกร์มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจกันเลยทีเดียวนะคะนะก็เรียกว่าหน้าที่การงานค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงนะคะนะแต่เหนื่อยแล้วประสบผลสำเร็จนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆได้พบมิตรเก่าได้พบเพื่อนเก่านะคะนะในวันนี้ได้ติดต่อกับลูกค้าคนเก่าๆด้วยนะคะรวมถึงคนเกิดวันศุกร์นะคะนะก็เรียกว่าการค้าการขายนะคะยังมีลูกค้าเก่าๆนะคะแวะเวียนมาลูกค้าแบบปากต่อปากนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์นี้ลำแข้งลำขาของตัวเองล้วนๆเลยนะคะนะเรียกว่าพึ่งพาอาศัยใครไม่ได้นะคะนะแต่ก็ยังบางคนนะคะก็เรียกว่าโชคดีนะคะนะได้คู่รักได้คู่ครองที่ดีนะคะได้คนในครอบครัวเป็นกำลังใจที่ดีให้กันนะคะนะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้อยู่นะคะนะเพราะว่าคนเกิดวันศุกร์เป็นคนที่บางครั้งค่อนข้างจะคิดมากนะ เดอะมูนบางครั้งมีในเรื่องของอาการโรคซึมเศร้าด้วยนะคะนะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนเกิดวันศุกร์เรียกว่าดวงมักจะข่มคู่ครองข่มคนรักนะคะนะขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงนะคะไม่ค่อยจะไว้วางใจคนรักกลัวคนรักนอกใจนะคะทะเลาะกันก็จะเป็นในเรื่องซ้ำๆเรื่องเดิมๆปัญหาเก่าๆนะคะบางครั้งก็ขุดคุยเรื่องเก่าๆขึ้นมานะคะจึงทำให้มีปากมีเสียงกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังต้องกลับมาคืนดีกันนะคะนะเรียกว่ายังไม่ได้อยู่ในสภาวะเลิกราหย่าร้างกันนะคะส่วนคนโสดนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้พบรักต่างวัยนะคะนะหรือความรักครั้งเก่ามีโอกาสที่จะย้อนกลับมานะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของหมอฟ้าขอโทษลมแรง ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะด้วยนะคะเรียกว่าเกิดจากการนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะนอนดึกดึกดื่นดื่นนอนหลับไม่เต็มตื่นนั่นเองนะคะช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์นะคะให้มีในเรื่องของการสวดมนต์การนั่งสมาธินะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของเช้ามาใส่บาตรทำบุญก็ได้นะคะนะเรียกว่าเราจะได้รู้สึกว่าสบายใจขึ้นนั่นเองนะคะในช่วงนี้ถามว่าคนเกิดวันศุกร์โชคลาภมีไหมโชคลาภส่วนใหญ่จะมาจากลำแข้งลำขาน้ำพักน้ำแรงของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะแต่ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคลองดูนะคะตัวเลขจากความฝันนะคะอาจจะให้โชคได้นะคะ ต่อไปนะคะ วันสุดท้ายแล้วนะคนเกิดวันเสาร์นะคะ มาดูนะคะคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์7ถ้วยไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์นะคะนะหลายๆอย่างกันเลยทีเดียวนะคะ7ถ้วยแล้วก็ยังมี7เหรียญด้วยนะ7เหรียญกำลังมองในเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะการต่อยอดธุรกิจนะคะการมองหาช่องทางนะคะลู่ทางสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ6เหรียญนะคะก็เรียกว่าดวงยังมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูดีนะคะในช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์มีเสน่ห์ในด้านคำพูดนะคะนะเรียกว่าเป็นคนที่ช่างพูดช่างคุยช่างเจรจานะคะไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับบุคคลอื่นได้นะคะหรือตัวเราอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นนะคะให้คำชี้แนะให้แนวทางนะคะถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะรวมถึงใครบางคนนะคะคนเกิดวันเสาร์นะคะเรียกว่าทำงานมากกว่า2อย่างนะคะเมจิกเชียนนะคะอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเป็นนักพูดนะคะนักวิชาการหมอดูนะคะเรียกว่าเซนส์แม่นนะคะนะคนเกิดวันเสาร์นะคะหรือถ้าในเรื่องของการค้าขายนะคะหมอฟ้าก็ยังมองว่าคนเกิดวันเสาร์ยังมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะนะยังมีลูกค้าที่เมตตาเอ็นดูเราอยู่นะคะในเรื่องของการเงินคนเกิดวันเสาร์ใช้เงินเก่งนะ อาหารการกินขนมนมเนยสิ่งต่างๆนะคะแต่ก็เรียกว่าหาเก่งด้วยเช่นกันนะคะรวมถึงนะคะใครบางคนนะคะช่วงนี้อาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาใช้นะคะหรือว่า ใครบางคนนะคะอาจจะมีในเรื่องของการที่ไปหยิบไปยืมนะคะเงินจากแฟนนะคะจากคุณพ่อจากคุณแม่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะรวมถึงบุคคลอื่นมีเกณฑ์ว่าจะมาหยิบมายืมเงินเราด้วยนะคะใครที่แบบให้เพื่อนยืมเงินบ่อยๆนะคะแล้วรอคอยนะคะการคืนเงินของเพื่อนก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีด้วยนะคะนะเรียกว่า ลูกหนี้นะคะนะมีเกณฑ์ว่าจะนำเงินมาไกล่เกลี่ยมาคืนให้บ้างนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะโดยรวมแล้วก็เรียกว่าคนเกิดวันเสาร์นะยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะมีโอกาสที่จะได้พาคู่ครองคนรักเดินทางไปทำบุญร่วมกันด้วยนะคะนะคนโสดเรียกว่าช่วงนี้นะคะ มีความรักที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะรักไว้เผื่อเลือกนะเรียกว่าเช็คเรตติ้งไปเรื่อยหว่านเสน่ห์ไปเรื่อยนะคะถ้าเป็นคนโสดนะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันเสาร์นะคะนะโดยรวมแล้วเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะแต่ถ้าใครเจ็บป่วยไม่สบายก็จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะคนเกิดวันเสาร์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับคนยากไร้นะคะนะ เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านเองด้วยนะคะนะหรือทำบุญโดยการเป็นจิตอาสานะคะโดยการเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นนะคะให้คำแนะนำดีๆกับบุคคลอื่นนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการที่แบบถ่ายทอดความรู้นะคะนะเพื่อเป็นบุญกุศลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะคนเกิดวันเสาร์โชคลาภมีนะคะลองดูนะคะตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะแต่แนะนำว่าให้ทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะคะ มาดูนะคะตัวเลขมงคลประจำวัน พฤหัสนะคะที่17ธันวาคมนะคะว่าไพ่ยิปซีจะให้เลขอะไรกันบ้างนะคะ เลข0นะคะ เลข0นะคะ แล้วก็เลข0เอ๊ะยังไงวันนี้0 3ตัวเลยนะคะนะก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภก็แล้วกันนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ